มัน
38 คน30 โล8 คน
รอบที่แล้วเราซื้อ20เหรอคะ
35 คนแล้วก็ที่เหลือเป็น 15
อ๋อ 8 คน แต่เขาน่าจะเช็คเครื่องดนตรีกันแล้วแหละว่าแบบต้องเอาอะไรไปบ้าง เพราะร้านมันก็ใหญ่
ไม่ได้เอากองไปที่เหลือก็เอาไป
ที่เคาน์เตอร์อุ๊ย ลืมรูดซิป
เหรอ อ๋อก็จำได้เหรอ
จำได้จำแดนได้
เห็นแอน
อ๋อ
นี่แต่ว่าอุ๊ย ลืม ลืมรูดซิปเหรอคะ
สวัสดีค่ะ ใครเขานอนกันเนาะ นี่ยังไม่ได้นอนเลยน่ะอาบน้ำล้างหน้ามาต่อแล้วค่ะ
ผู้รอดชีวิต
อ๋อ สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่สนามบิน วิเปิดแฟลชสนามบิน ดอนเมืองนะคะ เราบินไฟประมาณ 9 โมงเช้า 9:15 แต่ว่าเรามาเช็คอินก่อนเพราะว่าต้องทำการโหลดกระเป๋าของนักดนตรีนะคะทีมงาน
ถ้ามาเต็มตัวนี้หมด
<laughs> อาจารย์ เดี๋ยว
ถูกต้อง
ไม่ได้นอนเลย นี่ทีมงานนะคะ 3-4 คันนี่ใช่หมดเลย นะคะ โอเค
จะหลบกล้องสิ
ก็มีน้องอะไรนะ ที่ชาภพ
ชาพบ
ชาพบ
เอิญอยากอีหลีมาซื้อไหม
น้องครบ
ชาภพเตะซื้อเขาเอิญชาภพเตะ
พบเพื่อเสือก็ได้
ชาเอิญชา แม่ตื่นมาทันนะคะทีมงาน นักดนตรีเป็นครั้งที่สองกับการนั่งเครื่องไป
แต่นางซื้อกล่องเพิ่ม
สุ ราษฎร์ธานีนะคะ
3 กล่องนี้ซื้อเพิ่ม
อันนี้ซื้อต่างหากเหรอ
ซื้อ
ซื้อกล่องใหม่เหรอ
ครั้งที่แล้วยังไม่มีกล่องครั้งนี้มีกล่อง
อุ้ยไม่ได้พี่ขนาดแหลกไมแอนตอนนั้นอ่ะมันเขายังไม่เซฟให้เลยแล้วแต่ช่วง
น้ำหนัก
ใครเขานอนกัน
ไม่รู้แต่แอร์เอเชียไม่น่าจะเหมือนนกแอร์มั้งนกแอร์ครั้งที่แล้วไอ้ กล่องอันนั้นยาวเกินซื้อเพิ่ม
โอ้ยมีสายการบินเดียวนี่แหละ
แน่แหม แน่
สายการบินเดียวนี่แหละ
วีนเก่งเวอร์
ไม่เกี่ยวนะ
ที่ชอบเปลี่ยนไฟล์ตลอด
วีนเก่งเวอร์
ไม่น่าไม่เกี่ยวนะ
ไม่ได้เอ่ยชื่อ
เอ่ยไปแล้วค่ะ
เออเอ่ยไปแล้วค่ะ
คนนั้นเอ่ย
เจอกันชมจันทร์นะคะตอนนี้ ข่าวดีของเราก็คือโต๊ะเต็มหมดแล้ว
ชมพระอาทิตย์ก่อน เจอ
โต๊ะเต็มหมดแล้วก็เหลือแต่ walk in เข้ามาคนละ300นะคะมีโต๊ะเสริมใช่ยืนด้วยนั่งด้วยก็ได้แล้วแต่
ยืนเหรอ แล้วแต่ จองโต๊ะช้างก็แล้วแต่
ทีมงานอาจารย์นักดนตรีก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองที่ได้มีโอกาสไปไกลบ้านเนาะ มาหันไปสงขลาบัดนี้ไปสุราษฎร์ เดินทางปลอดภัยขอบพระคุณนะคะแม่หนูมาถึงก็ประมาณตีสอง
อืม
ตีสอง
เออ ไหว
ก็ไวแป๊บเดียว
แต่ตอนไปเช้าเช้ากว่าจะไปถึง
ตีสองแล้วก็ พวกนี้กินข้าวเหรอ
อร่อยมาก
กับข้าวเยอะมาก ขนม
รีบมาเลย
เดี๋ยวแก๊งนั้นเสร็จยังคะ
เสร็จแล้ว
เหรอ อ๋อนี่ไป เดินทางปลอดภัย
ลูกคุณหนูโดนตะขาบต่อยไปห้องน้ำนี่มาแล้วดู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 ลูกคุณหนูนี่ดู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 
ไหนอ่ะ <laughs> นี่คนนี้โดนตะขาบต่อยนะคะ
ลูกคุณหนู
ไหนอ่ะมันเป็นอะไรมากไหม ทำไมไม่ดูดพิษยายกุ้งก็ดูดพิษเลยโอ้ยายกุ้ง
ว้า ปล่อยให้พิษมันแล่นวิ่งเล่นอยู่ในตัวมันเถอะ
<laughs> ไม่ทำอะไรนี่แหละคนบาปหรือเปล่า คนบาปไง
ลงจากรถปุ๊บสิไปหาหยังกินปุ๊บ อหย่างขาด
เออ
นึกว่ามันไม่แท้
เราหูเด้งไหนว่ามันเป็นขี้เข็บ
เพราะว่าเห็นมันแลนไปมันก็ได้มันก็ได้ยาวมัน
ตัวใหญ่บ่
อันไหนก็
ตัวใหญ่บ่
ใหญ่อยู่
มันปวดไง
อันนี้ตัวผู้
รู้เพศไปอีก
ตะขาบตัวผู้
เพราะว่าแต่คือตอนแรกคิดว่าไม้แทงเฉยๆ แต่ว่ามันเห็นวิ่งไปอ่ะ
เออ
ไม่มั่นใจว่าโดนกัดหรืออะไรหรือเปล่าก็เลยเดินลองเดินไปซื้ออะไรจะไปหาอะไรกินเนี่ย
เออ
พอเดินไปเอ้ามันเงินที่ไหนวะเริ่มช้าขาค่อยๆช้าขึ้นเรื่อยๆแบบมันช้ามาก่อนทีเลยยาย
เออ แล้วเมื่อกี้ได้ไปฉีดยาไหม
ไม่ได้ไปพวก พี่อันนั้นเขามันตอนนั้นมันดีขึ้นแล้วตอนคือมันมาดีขึ้นช่วงกลางคอนเสิร์ตยายที่ค่อยจอยตอนแรกกันเต้นว่าได้เลย
อ๋อ เออเออเออ อืม
เต้นแบบว่ามันก็มีสติเลยมันปวดหอดขึ้นหอดอะไรพอย่างขึ้นเวทีจริงๆ
ก็ถ้ามันบวมอ่ะจะทำยังไงสมมติว่าจะเต้นสามคนได้
มาค่อยบอกว่า เต้นไม่ไหว นี่ค่อยนั่งแต่งหน้า
เออว่า
ค่อยแต่งหน้าหลังเวทีแบบ
แล้วกูต้องทำยังไง
ที่ให้อ่ะ
อืม
แล้วกูต้องทำยังไงวะ
ปวดมากยายปวดกว่าแบบ
อืม
กูต้องไปเต้นแทนใช่ไหม
เออ
ขานี้ไป
เออ
เลยอ่ะ
มาได้เด้
ว่าเป็นแต่ยูแหมแบบ ว่าพูดว่าสิเฮ็ดจังได แล้วสิเปิ้งเน็ตว่าเฮ็ดแต่มันต้องเฮ็ดวิธีใดเน็ตกับบ่แลน
เออเออเน็ตเรียนมาไหนมาขึ้นนี่
เนี่ย
มาไหนไรเออ
แล้วก็เลยอันกินยาโบเฟน
อืม
ยาโบเฟนแล้วก็ยาแก้
จะแพ้
ดีนะมันไม่บวมเนาะ
แต่ดีมันบวมไปนิดนึงตรงที่กัด
อืม
เออ
แต่ว่าเนี้ยมองปากสิ
ชาวใต้ยินดีต้อนรับเจอกันเลยค่ะดีใจว่า
ค่ะไม่ปกติคิดไม่ได้ ที่ใส่แว่นไม่ใช่อะไรนะ
ปกติ
คิดไหนขึ้นตาหรือเปล่าก็ไม่รู้
วันนี้แต่งตัวดีนะแบบใช่
มาดาม
รอบที่ไปเชียงใหม่ไม่ได้เลย นี่งานเชียงใหม่ติดต่อมาอีกแล้วเนี่ยลุ้นอยู่
เห็นไหมเขาจะชอบก็ได้ แต่วันนี้น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล วันนี้เจอกันนะคะ ชาวจังหวัด สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี วันนี้ชมจันทร์
ร้านอะไรส้มตำ
จัน
เราไม่ได้ไปงานผับนานแล้วเนาะ
จันวาไรตี
ใช่แล้วร้านใหญ่มาก
ไม่ได้ไปงานผับประมาณเกือบ อุ้ยนานอยู่เนาะอันนี้ก็แบบครั้งแรก
ไม่มีใครจ้าง <laughs> ไม่มีใครจ้าง
ได้นะ สัญญาว่าจะไม่กินเหล้าเยอะ
โอ้ย
เต้นเต็มที่
ฮะ
ตอนคุณนักดนตรีหายแล้ว
อ้าว ชนกลุ่มน้อยเขาให้โยกย้ายแล้ว
อาจารย์โอเล่นะคะ ปิดท้าย
พี่เขาบอกคุณแม่บอกว่าเกิดภูมิคุ้มกันแล้วค่ะ
เอาถ้าสมมติโดนกัด คือจะเป็น
ใช่
อยากมีภูมิคุ้มกันจังเลย
<laughs> แต่ค่ะกัดถ้าแพ้ปวดถึงกับไข้เลยนะ Good morning สวัสดีค่ะ
เออใช่ ตอนแรกตอนกลับไปอะเหมือนจะเป็นไข้ แล้วก็อาบน้ำสระหัวแล้วก็ดี
อืม
แต่ดีที่ว่ากลางคอนเสิร์ตที่เคยเริ่มจอยนะเริ่มเราที่เริ่มจอยได้ก็
อืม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 
เพราะว่ารู้สึกว่ามันหายแล้วมันเริ่มมันนี้นะ
อืม
ไอ้น้องที่เขามาทำปฐมพยาบาลที่บอกว่าให้พี่เลิกหยุดเต้นเร็วไปหาหมอมันบวก
เออเออ เออเออ
หรือว่ามันแต่มันก็ไม่เจ็บแล้วนะมันดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลยมาฉีดให้
อ๋อ
แล้วก็ขึ้นไปเต้นต่อ
หล่อด้วยเหรอ
ก็ได้อยู่นะ
เออ
ก็ feel แบบแซวกัน
โอ้โห
ฉีดยาให้แม่อะไรอย่างเงี้ย
แหมไม่แล้วหนูหันไปหาพี่ออฟพี่ออฟเอาไงอะขั้นไหมขั้นไหมพี่ออฟต่อเลยต่อเลยเอาต่อกับต่อวะสนุก
แต่ได้อยู่คือตอนนั้นมันดีขึ้นแล้วก็เลยแบบ
อืม
จนจบคอนเสิร์ตแต่ช่วงแรกอะตอนที่ยายถามมันเหมือนตอนแรกเลยว่าจุดอันนั้นคือน้ำตาไหลจนแบบ
อืมอืม
มันปวดแบบ
เพลงแรกอะเนาะ
อยู่จังสี่อยู่แบบ เต้น
แสดงว่าไม่แพ้เขาบอก
แพ้ แพ้นี่คืออาการมันจะแบบ ยังไงหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
ตะขาบตัวผู้นางบอก
มันจะเป็นตัว
<laughs> ยายเจจูนบอกว่าตะขาบตัวผู้
พิษแรง
สุราษฎร์ธานียินดีต้อนรับขอบพระคุณมากๆค่ะ
แล้วมันเป็นงานอยู่ป่ามันที่จังป่ามันนี่เนาะ
แมนเขาจะเขาจังเขาเจ้าเกียรติ ธงเกียรติไทย นี่แหละต้องเผื่อเวลาโหลดกระเป๋าเพราะว่ามันยากนะคะ นักดนตรีเขาน่าจะไล่ไป แถวไหนก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อไล่ไปอีกแถวนึง เดี๋ยวหนูไปถาม พี่ตรงกำลังจัดการอยู่นะคะ พี่น้ำอ้อยสวัสดีค่ะว่าได้พอกัน เจอกันข้างล่าง
เดินปกติแล้ว
นั่งรอ โอ้ย ง่วง มีอุบลบ้างไหมดูคิวงานในเพจเลยนะคะ แป๊บๆจะครึ่งเดือนแล้ว ยินดีต้อนรับขอบพระคุณค่ะ สุราษฎร์ธานีไปกับพรุ่งนี้ ช่วงนี้มีแต่คนสัมภาษณ์เนี่ยสัมภาษณ์กันอยู่นี่ มุมเดิมเลยใช่ ขอบคุณ น้องจูนสุราษฎร์หอยใหญ่นะพะนะ น้องจูนสุราษฎร์หอยใหญ่พะนะ เพจชุดดำที่ใส่งานคุณยายอ๋อ ชุดแรกเหรอคะของอบเชย
หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะไงยาย
เออ ของอบเชยค่ะอบเชยเพจอบเชยนี่แหละ search เข้าไปได้เลยอบเชย เดี๋ยวเปิดให้ดู ได้เลย เอาอีหยังนั่น <laughs> สมแค่วันนี้เราบอก แต่ว่าสมสงขาแสบอีหลีได้มือนั้น อีหลี มี ของฝาก ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูหา นี่ค่ะเพจอบเชย โฆษณาให้ด้วยเพราะว่า เขาน่ารัก อบเชยวินเทจนะคะ นี่ จริงๆแอนก็มีทุกๆคอลเลกชันเลยแต่ว่ามันยังไม่มีโอกาสได้ใส่ ก็จะเป็นเสื้อผ้าเป็นแบบนี้
ไม่คือยังไงก็เลนกว่า
พี่ๆเขาเป็น FC แฟนคลับด้วยเวลาที่ไลฟ์สดเขาก็จะเปิดเพลงเขาเต้นไว้นะมึงสินะคะ นี่ปกติหนูจะดูใน IG ส่วนมากเขาจะไลฟ์สดใน IG นะคะ ลองเข้าไปหาดูนะอบเชยวินเทจ หนูว่ามันน่ารักดี ขอบคุณค่ะ เอาเอียง พี่แอนพิมพ์ในเพจมาให้กำลังใจ สู้ๆนะขอให้โชคดี ทำให้ดีที่สุด พี่ พิมพ์ไม่ได้ เจอกันชมจันทร์สุราษฎร์ธานีนะคะ คืนนี้ ชมจันทร์วาไรตี้ ว่านอนอยู่ เคลียร์กระเป๋าเคลียร์บ้าน เพราะว่าต้องกลับอีสานหลายมื้อ แต่ว่าใครอยู่มันไปฮอดเร็วก็สิได้มีเวลานอน ขอบคุณจ้า ติดตามทางเพจเด้อมื้อคืนมันโพสต์อัน วิดีโอบ่ได้บ่รู้ว่ามันเป็นอิหยัง เชิงอัน มื้อคืนนี่ว่าอยากไลฟ์สดอยู่เด้คนหลายแต่ว่ามันไม่มีสัญญาณนะคะ เขาให้ไปโหลดที่ไหนอะ พี่เป้โอเค เดี๋ยวหนูโทรหา เดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวหนูมาไลฟ์สดใหม่ มาไลฟ์บรรยากาศให้ดูแต่ว่าน่าจะ กำลังโหลดกระเป๋ากันอยู่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปกินข้าวกัน พอกันไหมนะจ้าเดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่นะ